ในคลิปนี้อาตมาก็สิเว้านิทานเรื่องหนึ่งสู่ฟัง เพื่อเป็นคติเตือนใจ มันมีพ่อใหญ่อันหนึ่งลาวชื่อว่าหลอด ลาวเป็นคนใจบุญสุนทาน ไปวัดไปวาบ่ขาด จำศีลอยู่บ่ขาด มีมื้อหนึ่งลาวนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านลาว มีคนขายลอตเตอรี่นี่มาขายลอตเตอรี่ถึงเฮือนลาว แล้วก็เว้ากับลาวว่า อีพ่อเอ้ย ซื้อลอตเตอรี่ซอยลูกซอยหลานแหน่ มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ขายบ่ทันได้พะนา ก็เนื่องด้วยว่าลาวเป็นคนใจบุญสุนทาน ลาวก็เลยซื้อซอยพ่อค้าลอตเตอรี่ผู้นั้นมาห้าใบ เพื่อให้พ่อค้าคนนั้นมีข้าวกิน ลาวซื้อแล้วลาวก็บ่ห่วงหยังเด้ เอาลอตเตอรี่ไปถิ่มไว้หลังตู้เย็น มื้อต่อมา ลาวเกิดอาการช็อกหัวใจวาย ลูกๆหลานๆก็นำพาลาวไปส่งโรงพยาบาล เข้าห้องไอซียู หลังจากนั้นมา 3 มื้อ ผลปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ลาวซื้อไว้ห้าใบนี่ ถืกรางวัลที่ 1 ซุมลูกซุมหลานนี่ดีใจฉลองกันกุบทีบอยู่ ฉลองแล้วก็มาคิดหนักเด้บัดทีนี้ เอ พ่อเฮานี่เป็นโรคหัวใจวาย ถ้าหมู่เฮานี่ไปบอกลาวว่าลาวถืกรางวัลที่ 1 ลาวสิบ่ช็อกตายบ่พะนา ผู้ลูกหลานๆทั้งหลายก็พากันนั่งปรึกษาคุยกัน ลูกหลานหนึ่งในหั้นก็คิดพ้อหลวงพ่อเบิ่ม ที่อยู่วัดป่า เป็นพระนักปฏิบัติ เป็นพระนักเทศน์ว่าต่อไป ก็คือสิมีแนวทางซอยเหลือไทเฮาได้ ลูกหลานทั้งหลายก็พากันไปหาหลวงพ่อเบิ่มอยู่วัดป่า ไปเว้าเรื่องราวต่างๆให้หลวงพ่อเบิ่มฟัง หลวงพ่อเบิ่มก็ตบเข่าฉาดหนึ่งละ เปี้ยะ มันคือสิยากล่ะ ภาษาบอกคนโรคหัวใจนี่มันบ่ยากดอก อาตมานี่ฝึกมาโดน บ่ซั้นสิพาโยมปฏิบัติสอนคนได้ติ เดี๋ยวตอนเย็นหลวงพ่อสิไปหาพ่อใหญ่หลอดอยู่โรงพยาบาล ให้พวกเจ้าสำบายใจได้เลยพะนา พอแต่ฮอดตอนเย็นเท่านั้นละ หลวงพ่อเบิ่มก็ไปหาพ่อใหญ่หลอด หลวงพ่อเบิ่มก็ทักทายพ่อใหญ่หลอด เป็นจั่งใดน้อพ่อใหญ่เอ้ย ทรงสิไคแหน่บ่ พ่อใหญ่หลอดก็ตอบว่า ไคแหน่อยู่ล่ะหลวงพ่อ แต่ว่าก็มีอาการหวั่นๆอยู่ในใจอยู่พะนา เป็นจั่งใดน้อหลวงพ่อคือมาหาผู้ข้าอยู่โรงพยาบาลน้อ หลวงพ่อเบิ่มก็ตอบว่า โอ้ย คันคนเคยไปวัดไปวาเนาะ คันบ่เห็นไปวัดไปวาก็คิดฮอดธรรมดานั่นล่ะ เป็นห่วงจั่งมาหา บาดทีนี้หลวงพ่อเบิ่มก็สิเริ่มงานซั่นตั๊ว ก็เลยถามพ่อใหญ่หลอดว่า โอ้ย พ่อใหญ่หลอดเอ้ย ข้อยเบิ่งสีหน้าเจ้า ดวงเจ้าสิเป็นเศรษฐีไวๆ นี่เด้ พะนา พ่อใหญ่หลอดบาดตอบว่า จักสิรวยไปหยังหลวงพ่อเอ้ย เฒ่าแล้ว แม่นรวยมีเงินมีคำ ก็ใช้บ่กี่ปีก็ตายดอก หลวงพ่อเบิ่มก็เว้าอีก เอาพ่อใหญ่หลอด ข้อยถามเด้อ สมมุติเด้อ เจ้าถืกรางวัลที่ 1 30 ล้าน เจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังพะนา พ่อใหญ่หลอดก็หัวขวัญละบาดทีนี้ โอ้ย คันมันแม่นอีหลีเด้อหลวงพ่อเด้อ 10 ล้านนี่ ผมสิให้ลูกให้หลานไปแบ่งกันใช้ 5 ล้านนี่ ผมสิเอาไปบริจาคสมาคมสงเคราะห์ผู้ยากจน อีก 5 ล้านนี่ ผมสิสมทบสร้างอุโบสถวัดหลวงพ่อเบิ่มนั่นละ อีก 5 ล้าน ผมสิเอาไว้ถ้าใช้ซ่อยเหลือคนจนต่อไป อีก 5 ล้านสุดท้าย ลาวเลยบ่คันได้ตอบ ต้องรวบรวมสมาธิ ต้องหายใจสะก่อนว่าต่อไป ฝ่ายหลวงพ่อเบิ่มก็จดจ่อคำเว้าพ่อใหญ่หลอด ว่า 5 ล้านนี่สุดท้ายสิไปไส พ่อใหญ่หลอดก็รวบรวมหัวใจตอบเลยบาดทีนี้ อีก 5 ล้านนี่ ผมบ่เอาไปทางใดดอก เอาให้หลวงพ่อเบิ่มใช้เป็นการส่วนตัวพะนะ หลวงพ่อเบิ่มได้ยินจั่งซั้นแล้วเว้ย บึบ ช็อกหัวใจวายตายซ้ำ ผลปรากฏว่าพ่อใหญ่หลอดนี่ต้องมาเป็นเจ้าภาพสวดศพให้กับหลวงพ่อเบิ่ม เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า ตรงโตเลย สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เฮาสิเก่งปานใดก็ซ่าง คันเฮาเก่งแบบประมาท มันอาจสิพลาดท่าได้คือกัน ฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร